ก่อนเข้านอนคืนนี้ ขอให้คุณหลับตา และตั้งใจฟังเสียงนี้ด้วยใจที่สงบ เพราะทันทีที่คุณเปิดฟัง พลังบุญ พลังโชค และเหล่าเทวดา จะหนุนนำให้ปาฏิหาริย์ทางการเงิน ปรากฏขึ้นกับคุณในทันที คืนนี้เงินทองจะไหลเข้ามาอย่างแรงกล้า โชคลาภก้อนใหญ่จะหลั่งไหลมาหาคุณ เพียงแค่ใช้เวลาเพียงห้านาที ทรัพย์สมบัติจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ดวงการเงินของคุณจะเปิดกว้าง มั่งคั่ง ร่ำรวยอย่างไม่สิ้นสุด นะมะพะทะ นะชาลีติ เงินทองไหลมา โชคลาภไหลมา ลาภพลาภู ทวีมหามังคลัง สัพพสิทธิ สัพพลาภา สัพพโชคาชัยมังคลังภวันตุเม นะโมเม สหสังวิมุตติยา พุทโธ คุโน คุ้มครองใจ ธัมโม ปัญญานำทางดี สังโฆ เมตตาประสานบุญ บุญนี้หนุนส่งโชคชัย ทุกภัยมาลายสุขใจนิรันดร์ นะโมพุทธายะ มหาลาภัง มหาลาโภ พุทธังอนันตคุณัง ธัมมังอนันตคุณัง สังฆังอนันตคุณัง สิทธิลาภประเสริฐศรี พุทธังเมตตา ธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา มหาราภา เงินทองหลั่งไหลไม่ขาดสาย ปิยังมะมะ ปิยังมะมะ โชคดีโชคดี ลาภีลาภัง พุทโธมหาเศรษฐี ธัมโมมหาเศรษฐี สังโฆมหาเศรษฐี เงินทองมั่งมีไหลมาเทมา สารนังคฉามิ